เมื่อวานนี้นปท.3 ซึ่งเป็นศูนย์ทุ่น ทีแม็กของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยเชี่ยวชาญเฉพาะ เป็น ชุดตรวจทุ่นเพื่อมนุษยธรรม เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อเป็นพยานหลักฐานหลักที่สำคัญของกองทัพไทย ซึ่งปัจจุบันได้เรียบร้อยแล้ว ในระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ดำเนินการชี้แจง ผลการตรวจทุ่นเมื่อวานนี้ครับเชิญ
ครับผมพันเอกสมโชคจันทาศรีนะครับ ผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่3ครับ ก็ จากที่นะครับกองกำลังสารลีนะครับได้ ขอความ ช่วยเหลือไปทางศูนย์ทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับในการที่จะตรวจสอบ ครับทุ่นระเบิดที่ทหารของเราได้เหยียบนะครับ เมื่อวานนะครับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดที่3ก็ได้จัดกำลังพล เข้าพิสูจน์ทราบนะครับ จำนวน7นายนะครับ จุดแรกที่เราไปเจอนะครับ จะเจอการวางระเบิดของ หน้าที่หมายนั้นประมาณ3ทุ่นด้วยกันนะครับ ลักษณะการวางก็จะเป็นการวาง ลักษณะผิวดินนะครับ ลักษณะการวางของ3ทุ่นระเบิดนี้จะห่างกันประมาณ40เซนครับ ก็ลักษณะการวางก็จะมีไม้ปกนิดหน่อยนะครับ จุดที่2นะครับจะเจออยู่5ทุ่นด้วยกันนะครับ ลักษณะการวางเช่นเดียวกับ แต่รัศมีการวางก็จะกระจายออกไปนะครับ ห่างประมาณ90เซนครับไม่มากนะครับ จากการกู้นะครับ ระเบิดทั้ง8ลูกที่ออกมาแล้วเนี่ย ตัวทุ่นระเบิด นะครับมีความใหม่นะครับ ยังมีตัวอักษรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ประกอบกับ การวางนะครับ ที่เจอมานะครับ ปกติ ของเก่าของใหม่นะครับ ถ้าเป็นของเก่าการวางมานานแล้วเนี่ยจะมีวัชพืชปกคลุมนะครับ ก็กู้ออกมาแล้วจะเห็นชัดเจนว่า เก่ากับใหม่เนี่ยจะแตกต่างกันด้วยชัดเจนครับ ก็สรุปว่าเป็นการวางใหม่ครับ
ก็สรุปนะครับเป็น ทุ่นระเบิดใหม่นะครับ จุดที่วางก็ เลยแนว การวางกำลังของ กัมพูชามาข้างหน้าประมาณ 100-150 เมตร เป็นทั้งแนวนะครับซึ่งหลังจากนี้ กองกำลังสุรนารีก็จะดำเนินการ เก็บกู้ทั้งหมดเนื่องจากว่าอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ โดยใช้ความระมัดระวังและก็ปรับสภาพ ให้เกิดความปลอดภัยครับ
ท่านครับนอกจากเรื่องของการยื่นประท้วงต่อ UN แล้วครับทางกองทัพจะมีมาตรการในการตอบโต้ยังไงบ้างครับผมหลังจากนี้
ตอนนี้มันมี2กรณีนะครับกรณีแรกที่เราต้องทำรายงาน ไปถึงศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก นะครับกองทัพบกก็จะทำต่อไปที่ทางรัฐบาล เพื่อที่จะให้กระทรวงต่างประเทศยื่นไปที่ UN ซึ่งเป็น อนุสัญญา แอตตาวานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะดำเนินการต่อไป ซึ่งเราก็ยืนยันว่าคู่กรณี ของเราเป็นคนวางชัดเจนครับส่วนการตอบโต้ทางการนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของกองทัพภาคที่ 2ที่ดำเนินการต่อไปครับ
การตอบโต้เช่นว่านี้จะมีลักษณะเบาไปหาหนักหรืออะไรยังไงบ้างครับมีระเบียบการขั้นตอนการตอบโต้ยังไงบ้าง
อันนี้เป็นเรื่องการทางทหารครับ ก็คงจะชี้แจงตรงนี้ไม่ได้แต่เราก็ต้องมีการตอบโต้นะครับ
นั่นแสดงว่าต้องมีคำสั่งการของทางรัฐบาลออกมา ก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องครับก็ถือว่าเป็นเรื่องยุทธวิธีอยู่แล้ว
อันนี้คือกองทัพภาคสองสามารถตัดสินใจในการตอบโต้ได้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านคะคิดเห็นยังไงบ้างกับทางกัมพูชาเองได้มีการปล่อยข่าวว่าเป็นพื้นที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นของคนไทยหรือเปล่าที่มีการไปวางระเบิดในตรงนั้นนะคะ
คือ ในความเป็นจริงโดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแล้ว ไม่สามารถที่จะไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ เนื่องจากว่าการวางนั้นเป็นการวางที่หน้าแนวแล้วผู้ที่ไปวางเนี่ยจะต้องผ่านทหารฝ่ายเดียวกัน ก็คือฝ่ายทหารไทย โดยต้องได้รับการอนุมัติจาก ผู้บังคับหน่วยทหารของฝ่ายไทยเท่านั้นที่จะไปหน้าแนวได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องวางไว้จาก ด้านฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วครับ
คิดว่าพยานหลักฐานของเรามันแน่นพอไหมครับท่านเพราะว่าทางกัมพูชาเองก็บอกว่าเขาเคยบาดเจ็บกับ ทุ่นระเบิดนี้เขาไม่มีทางที่จะวางแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเป็นคำพูดที่เขาสามารถชี้แจง นะครับชี้แจงได้ตาม แล้วแต่ที่เขาจะชี้แจงนะครับ
ครับท่านครับ
เป็น
ทีนี้ภายหลังจากที่ผลการตรวจสอบออกมาแบบนี้ฮะทางฝั่งกัมพูชาเขาว่ายังไงบ้างครับหรือเขาชี้แจงอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็ตามที่ แจ้งข่าวเป็นประกาศข่าว ของทาง CMAC ของกัมพูชานะครับซึ่ง สำนักงานทุนของกัมพูชาก็ตาม 5-6 ข้อที่ผ่านมาเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติเขาก็เป็นประเทศหนึ่งที่ อยู่ในอนุสัญญา มอตวาเนี่ยนะครับซึ่งเขาต้องยึดถือโดยเคร่งครัดเช่นกันอันนี้เขาปฏิเสธอยู่แล้วครับ เขามีหนังสือออกมาแล้วครับ
ครับท่านครับแล้วทีนี้ที่ผลการตรวจสอบว่าเป็นระเบิดใหม่เนี่ยฮะห้วงระยะเวลาการวางนะฮะมาวางคิดว่าห้วงไหน
ก็เราก็วิเคราะห์ว่าน่าจะห่วงก่อนถอนกำลัง ตอนปรับกำลัง
คือเป็นหลังจากถ้าจากการคาดการณ์เป็นหลังจากช่วงไทม์ไลน์หลังจากวันที่
ครับ
28 พฤษภาคมที่ผ่านมาเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
เรื่องของการตอบโต้ครับท่านมาตรการจะสามารถดำเนินการได้ภายในระยะเวลานานแค่ไหน
อันนี้เป็นแผนของทางกองทัพนะครับก็ขอ
อืม
ต้องหลังจาก ที่รัฐบาลมีการส่งหนังสือท้วงติงไปที่ UN หรือเปล่าฮะ
อันนี้เป็นการตอบโต้ทาง ที่ถูกต้องครับก็คือ เราก็รายงานเดี๋ยวจะรายงานวันนี้ครับในเรื่องหลังจากชุด ทุ่นของไทยเราได้ตรวจแล้วก็ยืนยันว่าเป็นระเบิดใหม่แล้วก็ไม่ใช่ระเบิดที่กองทัพไทย ใช้อยู่ครับ
คือประชาชนเขาก็เป็นกังวลว่ากว่าจะยื่นหนังสือถึง UN ใช้ระยะเวลานานขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะดำเนินการอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของงานสื่อสารแล้วก็ทางรัฐบาลที่ต้องไปประท้วงแล้วก็ UN จะต้องมีมาตรการที่จะทำอย่างไรต่อก็เป็นเรื่องของรัฐบาลครับ แต่ของกองกำลังสุรนารีแล้วก็โดยกองทัพภาคที่2แล้วก็ต้องมีมาตรการตอบโต้ตามนั้นนะครับครับ
ก็สามารถปฏิบัติการได้เลยอย่างเป็นทาง
ครับ ครับครับ
อืม
ขออนุญาตย้อนสอบถามไปตรงในส่วนที่ตอนนี้เห็นว่าล่าสุดมีการเก็บกู้ไปทั้งสิ้น8ลูกตอนนี้ณปัจจุบันจากการที่เราสแกนในพื้นที่บริเวณโดยรอบตรงจุดนั้นยังคงมีระเบิดหลงเหลืออยู่อีกบ้างไหมครับ
คาดว่า ยังมีอีกครับ คาดว่ายังมีอีก
เป็นจำนวนหลักเท่าไหร่ครับ
ถ้าลักษณะนี้น่าจะหลักร้อยนะครับหลักร้อยครับ
ถึง200ไหมครับ
ตอนนี้เราคาดการณ์ครับคาดการณ์
แล้ว
เพราะว่าระเบิดนี้มันวางง่ายครับครับ
ประเภทของระเบิดที่เขาวางไว้ครับมีแบบมีประเภทไหนบ้างฮะ
ก็ที่พบก็มีชนิดเดียว ครับชนิดเดียวตามที่เป็นข่าวนะครับ
สิ่ง
ที่
นี้ซื้อมายังไง
ที่ทางกัมพูชากำลังโยนความผิดหรือโบยมาให้ทางกองทัพไทยว่าอาจจะเป็นระเบิดของทางกองทัพไทยหรือเปล่าตรงนี้อยากให้ท่านแม่ทัพภาคที่2ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเราก็ไม่ได้ละเมิดตามกฎ สนธิสัญญาออตตาวา
คงไม่มีหน่วยทหารผู้บังคับหน่วยไหนที่จะ มาวางระเบิดใส่ลูกน้องตัวเอง ครับ คงไม่มีครับถ้ามีก็คงจะ เลวร้ายนะเลวร้ายมากแล้วก็ ทนรับไม่ได้อยู่แล้วครับ ครับเราก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ ครับเลวร้าย แล้วก็ชั่วร้ายมากครับ
ประชาชนหลายคนยังไม่เข้าใจว่าในการยื่น UN เนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรมากมายสำหรับเราครับท่าน
ได้เวทีโลกในการที่จะกดดันครับ
ท่านแม่ทัพก็ยังยืนยันว่าจุดที่กลุ่มฝ่ายตรงข้าม มาวางระเบิดยังเป็นพื้นที่ของแผ่นดินไทย
ใช่ครับอันนี้เป็นแผ่นดินไทยอยู่แล้วครับ ตามที่ผู้นำเขมรว่ามานะครับ ระเบิดนั้น วางในเขตประเทศไทย
นั่นแสดงว่ามีการรุกล้ำด้วยแน่นอน
ถ้าเป็นเขาวางก็เขาก็แทรกซึมมาวางช่วงที่เราถอนกำลังจากลาดตระเวน
จากนี้ถ้าจะมีการตอบโต้อะไรในส่วนของทางกองทัพภาคที่2ก็ถือว่าน่าจะเป็นความชอบธรรมในส่วนของทั้งประเทศไทยและอำนาจอธิปไตย
เราก็สามารถที่ในขอบเขตที่เราความเหมาะสมที่เราจะตอบโต้ตามความเหมาะสม แล้วก็ เด็ดขาดต่อไปครับ
สถานการณ์ชายแดนหลายคนอาจจะกังวลว่าถึงขั้นต้องอพยพเลยไหมครับต่อ
ยังครับยัง เราก็จะทำเนินการเก็บกู้ ระเบิดตามแนวชายแดนนี้ให้หมดแล้วก็ทำถนนให้ครอบคลุม ครับแล้วก็ให้ระมัดระวังกับ หน่วยทหารช่างที่ไปทำถนนมากขึ้นครับ
ในเรื่องของการตอบโต้ฮะเพดานจะถึงระดับไหนฮะในเรื่องของการตอบ
ก็อันนี้เป็นข้อปฏิบัติของ ทางทหาร
ถ้าหากวิเคราะห์การกระทำการของฝ่ายตรงข้ามในการที่แอบลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดตรงนี้จะมีการเพิ่มการลาดตระเวนให้ถี่ขึ้นไหมฮะเพื่อป้องกันหรืออาจจะใช้เทคโนโลยีอื่นๆในการเข้ามาช่วยกำลังพลเพื่อให้หลีกเลี่ยงจากอันตรายได้มากที่สุด
ครับอันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่เราเพิ่มความเข้มงวดอยู่แล้วครับ ครับต่อไปนี้การ ในเมื่อมีเหตุการณ์ในการวางระเบิดพวกนี้เราจะต้องเข้มงวดมากขึ้นซึ่งในส่วนนี้เราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะทำผิดอนุสัญญาของ ที่มีต่อกันอยู่แล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องเดิมเราต้องระมัดระวังเฉพาะ กับระเบิดเก่าซึ่งก็มีบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็เสื่อมสภาพหมดแล้วครับ
ในเรื่องของการป้องกันในระยะยาวเนี่ยฮะอาจจะต้องมีการล้อมรั้วไหมครับ
การล้อมรั้วต้องเห็นชอบทั้งสองประเทศครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของทางรัฐบาลที่ต้องคุยกัน ถ้าไม่เห็นชอบร่วมกันมันก็จะประท้วงกันไปประท้วงกันมาครับ
ขออนุญาตขยายในส่วนของการล้อมรั้ว ทางสังคมส่วนใหญ่โดยของประเทศคนไทยส่วนใหญ่อาจจะมองว่ากองทัพอาจจะดำเนินการช้าไปหรือเปล่าอยากให้ท่านแม่ทัพภาคที่2ได้อธิบายชัดเจนทีนึงว่าถ้ามีการล้อมรั้วกันเกิดขึ้น
ล้อมรั้วที่ไหนครับ
ในบริเวณพื้นที่ที่มีความขัดแย้งเช่นปราสาทตาเมืองธมหรือจุดอื่นๆ
ที่ไหนครับ การล้อมรั้วจุดใดจุดหนึ่งที่ ประเทศคู่กรณีนั้น ไม่เห็นชอบด้วยมันก็จะเป็นปัญหานะครับ ล้อมได้ครับแต่ต้องมีการปะทะกันแน่นอน
เราอาจจะเอากรณีเหตุการณ์ที่อาจมีการเหยียบกับระเบิดมาเป็นเหตุผลในการสร้างแนวกั้นพรมแดนให้มันชัดเจนมากขึ้นไหมหมายถึงว่าการสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวร
ก็เป็นหนึ่งในสี่พื้นที่ที่เขาไม่ยอมรับอยู่แล้วครับ
กั้นพรมแดน
<coughs> ช่องบกเขาก็ไม่ยอมรับ ปราสาทตาเมืองทมตาควายแล้วก็ตาเมืองโต๊ดไม่ใช่เลยครับ นี่ครับคือถ้าทำอะไรก็ ต้องพร้อมนะครับเพราะนั้นนี่คือปัญหาว่าบางทีพี่น้องอาจจะยังไม่ทราบว่า เราทำรั้วทำได้แต่มันต้องใช้กำลังอยู่ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วย ครับเพราะว่ามันไม่ยอมรับอธิปไตยซึ่งกันและกัน
ขออนุญาตสอบถามท่านแม่ทัพ ตัวท่านแม่ทัพคาดคิดหรือคาดถึงไหมว่า ฝ่ายตรงข้ามจะเล่นรุนแรงหรืออาจจะเล่นสกปรก
ผมก็ไม
ส่วน่ตัว
คาดคิดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นคู่สัญญาอนุสัญญาออตตาวาที่ว่า ไม่ให้ใช้กับระเบิดสังหารบุคคล เป็นร่วมกันนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ที่เราต้องเฝ้าระวังแล้วก็จะต้องระวังลูกน้องเราด้วย ครับ
หลายครั้งที่กัมพูชาเองละเมิดข้อสนธิสัญญาของเราในการที่จะปฏิบัติการต่างๆ แต่ทีนี้สังคมก็ตั้งคำถามว่าทำไมเราจะทำคืนไม่ได้บ้าง ถ้าเราทำคืนบ้างโดยที่ไม่สนข้อสนธิสัญญาเนี่ยอะไรมันจะเกิดผลกระทบกับเราบ้าง
มันก็จะ เป็นการปะทะกันด้วยอาวุธ ครับตัวนี้ก็จะมีผลกระทบทุกภาคส่วน นะครับเพราะนั้นก็บางครั้งบางโอกาสถ้ามันจำเป็นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้อง รอดูสถานการณ์แล้วกันครับเพราะว่าเนื่องจากว่าบางอย่าง ต้องดูว่า ประเทศเขมรเขา มีอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะยังไงเพื่อตอบโต้อย่างนี้ต่อไปครับ
ท่านคะอีกนิดนึงค่ะในกรณีที่อดีตทหารพรานทำร้ายทหารค่ะหลังจากนี้จะมีมาตรการในการป้องกันอะไรยังไง
อ๋อเรื่องมันเกิดขึ้นได้เหมือนกับ ผู้หญิงกัมพูชาที่มาลักษณะเดียวกันครับ นี้เราก็ได้จัดระเบียบจากเบาไปหาหนักก็คือ ในขั้นต้นนี้ก็ให้จัด มีทหารฝ่ายละไม่เกิน7 นายเฝ้า แล้วก็ทหารส่วนอื่นไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวต้อง แล้วก็ให้ดูประชาชนของตัวเอง ให้ดีงั้นคัดกรองก่อนถ้ามีอีกว่า7 คนนี้ต้องรับผิดชอบเอาประชาชนตัวเองออกให้เร็ว นะครับแล้วก็
ขอขยายคำถามเมื่อกี้นิดนึงก็คือเมื่อกี้ที่ท่านแม่ทัพบอกว่าจะต้องมีฝ่ายละ7คนทหารของสองประเทศฝ่ายละ7คนถ้าเป็นในกรณีที่อย่างทหารที่ท่านแม่ทัพบอกเมื่อวานว่าเขาพักเวรแล้วขึ้นมาบนตัวปราสาทอันนี้นับด้วยไหมฮะ
อันนี้เราต้องคุยกันว่าถ้าเป็นการ
เป็นการใส่เครื่องแบบ
ลักษณะเหมือนนอกเครื่องแบบ เข้ามาเพื่อสร้างปริมาณ ในปราสาทนี้มันก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ นะครับอันนี้ผมแจ้งให้ทางผบ.กองกำลังสนนารีได้ไปคุยกับพลตรีเนียวงศ์ซึ่งดูแลพื้นที่ว่าอย่าให้เป็นอย่างนี้ให้เป็นธรรมชาติจริงๆ นะครับไม่งั้นมัน ก็จะวุ่นวายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับแล้วมันจะต้องแก้ปัญหากันใหม่ที่มันหนักกว่าเก่าอีกนะครับจะต้องเด็ดขาด
ครับท่านครับการกระทำของทางกัมพูชานะครับเหมือนกับว่าวัตถุประสงค์เป้าหมายหลักนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของนัยยะทางการเมืองไหมครับ
อันนั้นผมไม่ ยืนยันนะครับผมมองในแง่ทางการทหาร ครับทำไม่ผิดอนุสัญญาอยู่แล้วครับ ครับ
ณเวลานี้กับ อายุราชการ ที่เหลือประมาณเกือบไม่ถึง3 เดือนแล้วมีปัญหาใหม่เริ่มขึ้นมาปัญหาการวางทุ่นระเบิดกับระเบิดสามารถจะแก้ปัญหาได้จบในช่วงเวลาของท่านไหมฮะก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้ท่านแม่ทัพคนใหม่
อันนี้วันเกษียณผมไม่ได้นับเลยนะครับก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ผมจะพยายามจบ ในยุคผมนี่แหละนะครับแล้วก็ เรื่องกับระเบิดในทางกัมพูชาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วแต่เราก็ต้องแก้ปัญหาต่อไป เพื่อ ศักดิ์ศรีของประเทศแล้วก็ ของลูกน้องเราด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับครับครับ
นะครับขอสุดท้ายครับ
เลยครับ
ประชาชนตอนนี้อยู่ในสถานการณ์เครียดเนาะ ไปไหนมาไหนก็เครียดนะแต่ท่านจะฝากเพื่อความมั่นใจให้กับประชาชนยังไงครับ
อ๋อครับ คือ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ขณะนี้ก็ กองทัพไทยโดยกองทัพภาคที่2และ รัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็พยายาม ที่แก้ปัญหาให้ประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับตลอดแนวชายแดน เราจะพยายามที่จะ ทำให้มันคลี่คลายโดยเร็วนะครับคลี่คลายโดยเร็ว ขอพี่น้องก็ใช้ความอดทนนะครับอดทนแล้วก็ ในส่วนของกองทัพภาคที่2ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดณปัจจุบันนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดน หลังจากที่มีการปรับกำลัง ก็ยังไม่มีการลุกล้ำอธิปไตยนะครับก็จะมีเหตุที่เหยียบกับระเบิดที่ล่าสุดนี้เราจะต้องแก้ปัญหาตัวนี้ให้มันชัดเจนต่อไปนะครับโดยการ ให้ทางกองทัพบกแล้วก็โดย กระทรวงต่างประเทศก็จะดำเนินการต่อไปในส่วนการทหารเราก็จะเน้นย้ำว่าจะต้องดำเนินการ ตอบโต้ในส่วนที่เกี่ยวข้องครับ
อดทนยืนยันว่าจะเป็นผลที่ดีต่อเราใช่ไหมอาจารย์
ก็ ในระดับหนึ่งครับเราก็ จริงๆแล้ว ทุกอย่างครับเราต้องดูสภาพแวดล้อม ดู สิ่งผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้น ทั้งพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศด้วยแล้วก็เราทีนี้ส่วนนี้ก็ ยืนยันว่าปัจจุบันในกองทัพ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ ให้เกิดความชัดเจนในการปกป้องอธิปไตยครับ